คือวันนี้ทุกคนหนูอะไปเปิดบัญชีใช่ไหม หนูไปเปิดบัญชีแล้วเขาก็ถามหนูว่าทำงานอยู่แถวไหน และหนูก็บอกเขาว่าอยู่ตึกแดงสวนจตุจักร และเขาก็ถามหนูว่าทำงานเป็นแม่บ้านเหรอ แล้วมึงดูชุดกูที่กูใส่ไปอะมึงดูมันเหมือนตรงไหนกูถามหน่อยเถอะ มันเหมือนตรง
ก่อนอื่นเลยนะคะกราบสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกคนนะคะ สบายดีกันบ่จ้า มื้อนี้ฝนตกเนาะบรรยากาศดีแฮงเออ คือเมืองบ้านนี่เลย เออ ดีดีเนาะอ่ะมาเข้าประเด็นเนาะเสียหน้าเสียตาคนลาวเบิด เออ เสียหน้าเสียตาเพราะหยังเขาเพิ่นคิดว่าคนไทยดูถูกเพิ่นเออ เนาะคือแต่งตัวแบบนี้ เออ เจ้าก็เบิ่งเท่ดีอะแหละเออก็สไตล์ออกเท่ๆแหน่จักหน่อยเนาะเออ ที่เอ่อไปไปเปิดสมุดบัญชีธนาคาร ก่อนอื่นเลยนะ คืออันนี้ประสบการณ์จากจากที่เคยเปิดมาแล้วเนาะอืม ประสบการณ์แท้ๆด้วยไหลก่อนจะเข้าไปปุ๊บ เออ เชื่อบ่ทุกคนข่อยไปเปิดธนาคารอ่ะข่อยไปเปิดสามรอบพุ่นเดะรอบแรกก็คือเขาแบบ เอ่อ เจ้าเจ้าหน้าที่ธนาคารน่ะเนาะรอบแรกนะพี่ๆเขาก็ถามนะนายจ้างซื้อหยังอ่าที่อยู่จำได้ไหมเออทำงานอะไรทำงานโรงงานหรือแม่บ้านหรือพนักงานอะไรก็ว่าไป เออนะคะ คือตอนแรกอ่ะ หนูไปเปิดอ่ะลืมจ้ะทุกคน คือลืมลืมอะไร ลืมอ่าที่อยู่นะคะ มันต้องปริ้นเอกสารด้วยนะสำหรับแรงงานต่างด้าวนะจ๊ะอืม ทุกอย่างแหละเขาถามหมด ไม่ใช่ว่าคนลาวหรอกคนไทยเขาก็ถามนะคะ คือเขาไม่ได้ดูถูกเลยนะเขาแค่ถามแค่แบบตรวจตรวจสอบอะเออ ตรวจสอบให้ดี ก่อนจะเปิดค่ะ นะ คือมันก็เป็นการที่ออกมาพูดที่แบบไม่ควรออกมาพูดอ่ะ ขอบอกก่อนเลยนะ แม่บ้านไม่อายค่ะ เป็นแม่บ้านที่ควรควรภูมิใจ เออ จงภูมิใจที่ได้ทำงานเป็นแม่บ้าน เป็นงานที่สุจริต เออ ไม่ว่าจะเป็นงานเก็บขยะ อ่ะ อุ๊ย เก็บขยะนี่จะบอกว่าเงินเดือนดีมาก ทุกคนเป็นเงินเดือนรัฐบาลอ่ะ เออ เป็น เอ่อ เก็บขยะรัฐบาลเนาะ เงินเดือนโคตรจะดี เอาจริงๆ เงินเดือนดีนะ เก็บขยะ คุณอย่าควรดูถูกอาชีพนี้เลยนะ แม่บ้านเก็บขยะกวาดถนน เออ เนาะ ตัด ตัดหญ้า อืม นะ โรงงาน โรงแรมนะคะ ล้างส้วม เออ สิ่งนี้นะ หนูทำมาหมดแล้วค่ะ นะ หนูเป็นคนอีกคนหนึ่งที่ไม่เคยรังเกียจงานเลยค่ะพี่ๆ หนูมองว่างานที่แบบสุจริตที่ในประเทศไทยค่ะ อันดับแรกเลยหนูขึ้นมาประเทศไทยอะทำงานแม่บ้านได้เงินเดือนดีมากๆค่ะพี่ๆ คือดียังไงกินอยู่กับเขาหมด เออ เงินเดือนออกมาก็ได้เป็นก้อนเป็นกำอ่ะพี่ๆ หนูภูมิใจมากๆ หนูแบบทั้งล้างส้วมทั้งแบบขัดห้องน้ำอ่ะ รีดผ้าซักผ้าทำกับข้าว สารพัด เลี้ยงคนแก่หนูยังเลี้ยงมาเลย ผู้ป่วยติดเตียงค่ะพี่ๆ เนาะ ผู้ป่วยติดเตียงก็ได้เงินดีนะคะ แล้วหนูเลี้ยงแบบ เราไม่เคยรังเกียจเลยอะพี่ๆ หนูภูมิใจด้วยซ้ำว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพที่หาเงินทำมาหากินที่แบบเลี้ยงครอบครัวได้ และเป็นอาชีพที่แบบสุจริตมากๆค่ะพี่ๆ หนูไม่เคยอาย ทุกอาชีพที่หนูทำหนูแฮปปี้ดีใจมากๆ เออที่ได้เงินก้อนนี้นะคะ ให้พ่อแม่ให้น้อง เออได้มีชีวิตอยู่สบายเหมือนคนอื่นเขานะคะ แต่กลับเป็นว่าสาวคนนี้อ่ะเขาไม่พอใจว่าคนไทยไปดูถูกเขาว่าเป็นเออเป็นแม่บ้านเหรอ คือเดี๋ยวก่อนนะ คนไทยเขาไม่ได้ดูถูกเลยค่ะน้อง คือเขาแค่สอบถามประวัติหรือว่าเอ่อความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่เนาะ การเปิดธนาคารนะคะ ถามเยอะอยู่แล้ว ไปครั้งแรกนี่ยังงงเลยนะ ถามทำไมเยอะขนาดนี้ยังงงอยู่นะ เขาก็ถามนะทำงานอะไร เออ แล้วก็ต้องตอบเป็นความจริงนะคะ หรือว่าเราจะทำงานโอ้โห เดขาเดขอ จะไปเดขาเออเป็นออฟฟิศอย่างนี้มันก็ไม่ใช่เราทำงานแม่บ้านเราก็ควรจะพูดความจริงหรือว่าทำงานโรงงานเราก็พูดไปตามนั้นเออนะคะ คนไทยเชื่อเถอะว่าเขาไม่เคยดูถูกหรอกค่ะ คนไทยขี้สงสารมากๆเนี่ยสิมาว่าคนไทยดูถูกเจ้าเห็นอย่าง อาจจะเข้าใจผิดนะจ๊ะคิดใหม่ได้เนาะ การเปิดธนาคารนี่ มันบ่งบอกถึงความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่เขาต้องรับผิดชอบ นะคะ ตอนนั้นน่ะหนูนะพี่ๆพูดถึงหนูก่อน <laughs> ไปธนาคารที่ว่า YouTube นี่แหละเออทำ YouTube ช่องช่องทาง YouTube ใช่ไหม คนไทยเหมือนกันเออเข้าไปเนี่ยเขาบอกว่าเป็นบัญชีเขาเนาะเอาเอาบัญชีเขาเข้าอย่างเงี้ยพี่ๆ เขาก็คนไทยเข้าไปเขาก็ สอบประวัติเยอะแยะเลยเออพี่ๆเดี๋ยวจะถามเขานะเออว่าไปไปธนาคารเนี่ยคนไทยอ่ะเขาสอบประวัติจริงหรือเปล่านะคะ อ่ะพี่ๆจะมาถามคนไทยเนาะนี่เลยนะคะไปเปิดธนาคารเขาถามไหมประวัติอะไรขยับมาหน่อย
เราก็ถามทุกคนเลยว่าเออทำงานอะไรอยู่ที่ไหน
อืม
คนเป็นคนที่ไหนประเทศอะไรพูดภาษาอะไรก็ถามหมดแหละ
อืม
เพราะว่าแล้วเปิดบัญชีอ่ะเขาจะถามด้วยว่าเอาบัญชีไปทำอะไรนะ
เออ
แต่ใช้ผิดประเภทไม่ถูกประเภท เขาก็ไม่ทำให้นะ
อืม
แล้วก็ตอบให้มีเหตุผลด้วย เขาเป็นเขาจะซักไซเขาจะถามเหตุผลให้มันละเอียดเพราะบัญชีม้ามันเยอะ
อืม อืม
เพราะแก๊งสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์มันเยอะมากไงเลยเขาถามรายละเอียดเขาไม่ได้ดูถูกหรอกเขาเขาไม่ได้บูลลี่อะไรคุณเลยนะ
อืม อืม อืม
แต่ชุดนี้ทำไมชุดนี้มันก็ทำในบ้านได้จะให้คุณไปทำงานธนาคารนะนะหรือว่า ไปทำงาน อะไร
อืม
เป็นผู้จัดการร้านอ่ะเออ มันก็ไม่แปลกหรอก
อืม
มีแค่นี้แหละ
เออก็ดีนะดีกว่า
ความคิดเห็น
<laughs> ดีกว่าเขาไม่ถามว่า เออทำงานก่อสร้างเหรอ <laughs> ดีนะเขาไม่ถามแบบนี้ถ้าถามแบบนี้เขาโกรธหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะคืออยากจะบอกว่าอืม น่าจะเป็นรุ่นน้องหนูมั้งน้องคนนี้น่าเออจะบอกว่าหรือว่าเขาไม่เคย ไปธนาคารเลยเป็นครั้งแรกของเขาหรือเปล่า เนาะอันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นครั้งแรกของเขาหรือเปล่านะแต่เขาไม่ได้ดูบูลลี่อะไรเลยนะคะน้องเออ ไม่ได้ดูแบบ
ไม่ได้ดูถูกเลย
ไม่ได้ดูถูกอะไรเลยนะอืม
ถามตามเหตุผลที่เขารู้
ขอย้ำนะคะ ก็ อย่างที่แฟนหนูบอกเนาะก็ นี่แหละเขาก็สอบประวัติเนาะกลัวแบบเออไปเปิดบัญชีอะไรผิดกฎหมายเออผิดประเภทอะไรก็เขาก็ตรวจสอบให้แน่ใจเนาะ
ใช้ผิดประเภท เปิดบัญชีเขาเข้มงวดกัน
นี่แหละพี่ๆนะคะแต่ขอย้ำคนไทยไม่ดูถูกแน่นอนค่ะคนไทยใจดีนิสัยดีค่ะนะคะเนาะอ่ะพี่ๆก็คลิปนี้ก็มีแค่นี้ค่ะอัปเดตกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะคิดเห็นยังไงก็เข้าคอมเมนต์ได้นะคะสวัสดีค่ะ